สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ก็ช่วงนี้หลังจากผลออกเนาะครูปองเป็นไงบ้างคะสถานการณ์
โอ้ทั้งผล ไอ จี ผล เอ เอสผล
ใช่
A Level เนี่ยก็เคสที่ประสบความสำเร็จก็มีเยอะนะครับแต่
ใช่ค่ะ ก็แสดงความยินดีสำหรับทุกบ้าน
แสดงความยินดีด้วยแต่ว่าเคสที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเนี่ยก็มีไม่น้อยเหมือนกัน
แล้วก็มีปัญหาที่พิสดารแปลกตากันไปขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับทุกปี
ใช่ จริงๆปกติอะเวลาเราได้เกรดน้อยครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
igcse เอ เอส หรือว่า A Level เนี่ย
ค่ะ
ส่วนตัวผมมองว่ามันยังไม่ถึงกับเป็นปัญหาเพราะว่ามันจะมีทางออกเสมอไม่ว่าเราจะแบบอาจจะตกในกรณีไหนก็ตามนะแต่ว่าปัญหามันมักจะเกิดขึ้นเมื่อเรากลับไปคุยกับโรงเรียนอ่าแล้วเราเจอว่าบางครั้งเนี่ยโรงเรียนอ่ะไม่ได้
ค่ะ ถูก ค่ะ ค่ะ
offer ในสิ่งที่อ่าเราต้องการนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าการ
อืม
limit ไม่ให้เราเรียนต่อในบางวิชานะครับหรือการบอกว่าถ้างั้นเราอาจจะต้องซ้ำชั้นนะครับหรือว่าเรียน
ค่ะ
เอ เอส ใหม่หรือว่าทำ igcse ใหม่ทั้งที่จริงๆ year เราขึ้นไปเป็น year A level แล้วเนี่ยจริงๆปัญหามีหลายรูปแบบมากซึ่งมันกลายเป็นว่ามันทำให้แผนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันขัดจากแผนปกติที่เด็กๆเขาควรจะได้รับ
ค่ะ คราวนี้กรณีของครูปองก็คือเป็นกรณีของการที่โรงเรียนอาจจะมีคำแนะนำเพิ่มเติม
อืม
ฝั่งตายแต่จะค่อนข้างเจอเยอะเหมือนกันหลายๆโรงเรียนที่อนุญาตให้เด็กเรียนต่อ ทั้งที่จริงๆ ถ้าเกิดคุณดูจากการประเมินผลคะแนนสอบแล้วเนี่ยยังไม่เหมาะสม
อืม
ในการเลือกเรียนต่อหรือทำต่อในบางวิชาสำหรับวิชา A-level ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากเหมือนกัน
อ่า
มันเป็นปัญหาที่ณวันนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้ระมัดระวัง แต่แน่นอนอนาคตมันจะต้องเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดฐานของ igcse หรือพื้นฐานก่อนขึ้น A-level ไม่แข็งแรงพอ การขึ้น A-level คะแนนไม่สวยอยู่แล้วค่ะ
อ่าครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมีทั้งสองแบบเนาะทั้งแบบไปต่อไม่ได้กับไปต่อได้ทั้งที่ที่เอ๊ะอาจจะยังไม่ควรจะไปเท่าไหร่คราวนี้เนี่ยอ่าวิธีดูคืออย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าเกรด
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
igcse เอ เอส หรือ A level ของเราเนี่ยมันออกมาเนี่ยมันมีเกรดที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่อนข้างเยอะอย่างปกติเนี่ยเราจะนิยามกันว่าอ่ะถ้าได้ถ้าได้
ค่ะ
B ได้ C ได้ D หรือได้ E ลงไปเนี่ยหลายๆตัวหน่อยอะไรประมาณเนี้ยหรือจริงแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยลองเข้ามาคุยกันก่อนเผื่อเรามาดูว่าแต่ละเคสเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับบางเคสเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยเราอาจจะแค่ต้องไปพูดคุยบางอย่างกับโรงเรียนหรือทำโปรไฟล์เพิ่มแต่บางเคสเนี่ยเราอาจจะต้องใช้กลยุทธ์อื่นที่มันมากกว่านั้นนะแต่ว่าสุดท้ายอยากให้เชื่อว่าทุกเกรดที่เราได้มาเนี่ยสุดท้ายมันจะมีคำตอบของมันว่าเราควรจะทำอะไรนะครับจะแก้ปัญหากันในแบบไหนแต่ว่าอย่าปล่อยมันทิ้งไว้ก่อนที่ปัญหามันจะแบบใหญ่เกินไป
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็เชิญชวนเหมือนเดิมค่ะ รีบเข้ามาคุยมาหาทางออกร่วมกัน เพื่อดูทางที่เหมาะสมที่สุดของน้องๆแต่ละคนค่ะยังไงมันมีทางออกให้เดินอยู่แล้วค่ะ
ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ